เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระจันทร์บางคืน กลมใหญ่เหลืองอร่าม แต่บางคืนดับมืดหายไป เรื่องเล่าจีนโบราณมีคำตอบ นี่คือเรื่องของหมาดำผู้พิทักษ์ฟ้า นานมาแล้ว ฟ้าสวรรค์มีหมาดำยักษ์คอยดูแลพระจันทร์ หมาตัวนี้ขนดำเป็นมันแวววาว ราวกับเพชร ตานั่นกลมโตเหมือนแก้วมณี ทุกคืน หมาดำจะเดินเวียนรอบพระจันทร์ คอยปกป้องไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้าใกล้ มันวิ่งเป็นวงกลมจนทางเดินกลายเป็นแสงเงินบนท้องฟ้า หนึ่งวัน ยักษ์ตนใหญ่แห่งความมืดเกิดความอยากกินพระจันทร์ มันคิดว่าถ้ากินได้จะมีพลังวิเศษครองโลกมืดทั้งใบ ยักษ์ใช้กลอุบายแอบปลอมเสียงนกร้องเรียกหมาดำให้ไปดูสิ่งผิดปกติที่ขอบฟ้า หมาดำหูผึ่งได้ยินก็รีบวิ่งไปตรวจดูทันที แต่นั่นเป็นกับดัก พอหมาดำจากไป ยักษ์ก็โผล่มากลืนพระจันทร์เข้าปากทั้งก้อน ท้องฟ้าทันทีมืดสนิทไม่มีแสงดาว เมื่อหมาดำกลับมาเห็นพระจันทร์หายไป มันเสียใจมากร้องไห้เสียงดังสถานฟ้า น้ำตาของมันตกลงมาเป็นดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า หมาดำไม่ยอมแพ้ มันตามหายักษ์ไปทั่วท้องฟ้า จนเจอซ่อนอยู่ในถ้ำความมืด ยักษ์นอนหลับท้องอืดเพราะกินพระจันทร์เข้าไป หมาดำใช้เขี้ยวแหลมคมแทงท้องยักษ์จนพระจันทร์คลอดออกมา แต่พระจันทร์แตกเป็นชิ้นเล็กๆ กระจัดกระจายบนท้องฟ้า ด้วยความรักและความขยัน หมาดำเก็บชิ้นส่วนพระจันทร์มาประกอบใหม่ทีละชิ้น จนกลับมากลมสวยดังเดิม ตั้งแต่นั้นมา หมาดำเรียนรู้บทเรียน จะไม่จากพระจันทร์ไปไหนอีกเลย แต่บางครั้งมันหิวมากจนอดใจไม่ไหว เลยแอบกัดพระจันทร์เล็กน้อย นั่นแหละที่ทำให้พระจันทร์บางคืนเว้าแหว่งเป็นขี้เล็บ เรียกว่าเดือนดับ ส่วนหมาดำก็ยังคงเฝ้าอยู่ตรงนั้นเสมอ สอนเราว่าความผิดพลาดทำให้เกิดการเรียนรู้